ผ่าเนื้อให้หมดเลยนะคะ เราจะเอาปั่นแล้วเราจะเอาไปตั้งไฟก่อนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเตรียมมะม่วงสำหรับจะกวนค่ะ สำหรับมะม่วงกะล่อนนะคะ เราก็จะ ปอกเปลือกออกนะคะ ก็จะฝานเอาแต่เนื้อนะคะ
เราจะใช้เฉพาะตรงส่วนที่ดีแบบนี้นะคะ
มะม่วงนะคะชุดแรกที่เรา หั่นได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราปั่นแล้วเราจะเอาไปตั้งไฟก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้รอชุดใหม่ที่ยังปอกไม่เสร็จนะคะ จะปั่นไว้ก่อน ก็จะปั่นเลยค่ะ ขนาดนี้ก็จะพอแล้วค่ะ เราก็จะเอาลงไป เตรียมกวนนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะตั้งไฟให้เขาเดือดก่อนนะคะ ให้มะม่วงอันนี้สุกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ปอกต่อนะคะ เพราะว่าปอกไว้นานเกิน แล้วถ้าไม่เอามาตั้งไฟก่อนนะคะ จะทำให้มะม่วงมันไม่ดีค่ะ อาจจะบูดก่อน ถ้าเราทิ้งไว้นานนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วเราจะปล่อยไว้แค่นี้ก่อนนะคะ จะไปปอกอันใหม่ก่อนนะคะ ตอนนี้มะม่วงกวนที่เรา ปั่นไว้นะคะ ก็เอามารวมกันเทใส่หม้อนี้นะคะ แล้วก็เอามา กวนกับเตาถ่านนะคะ นี่ค่ะ เหตุผลที่เอามากวนข้างนอกเพราะว่าดูค่ะ เวลาที่เขาเดือดเขาก็จะกระเด็นแบบนี้นะคะ กวนมะม่วงวนเลยค่ะ ตอนนี้เติมถ่านนะคะ ไฟแรงขึ้น ก็จะเดือดมากขึ้น ดูความแรงของไฟนะคะ กวนมะม่วงก็อันตรายนะคะ กระเด็นแล้วก็จะลวกได้นะคะ ดู ต้องกวนตลอดนะคะ ต้องคนตลอดอย่าปล่อยให้เขาเดือดเองนะคะ ถ้าไม่งั้นจะกระเด็น ตอนนี้แห้งประมาณนี้ก็จะพอแล้วค่ะ เพราะเขาแห้งไปเยอะแล้วค่ะ แล้วเรากวนมะม่วงได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาตากกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียม พิมพ์ค่ะ หมายถึงว่าขนาดแบบนะคะ มาดู แบบที่เราใช้นะคะ ก็คือขวดน้ำขนาด 350 มิลนะคะ แล้วเราก็จะตัดนะคะ เอาเฉพาะช่วงที่เป็นข้อๆตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะตัดเลยค่ะ นี่ค่ะ 1 ข้อนะคะ 1 ข้อเราก็จะใช้ได้เลยนะคะ
ขนาดนี้นะคะจะเป็นขนาดที่แบบน่ารักมากนะคะ ก็คือดูดีอะค่ะ อันนี้คือ พิมพ์หนึ่งพิมพ์นะคะ เราก็จะเอามะม่วงเทลงไปในนี้นะคะ ก็จะได้เป็นวงๆๆนะคะ
เดี๋ยวเราก็ จะ เอามะม่วงใส่เลยค่ะ นี่คือมะม่วงที่เรากวนเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราจะตากนะคะ ช้อนแค่ช้อนเดียวนะคะ ช้อนกาแฟเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็จะเกลี่ยนะ อยากจะบอกว่า ใครที่ทำมะม่วงกวนนะคะ แผ่นเล็กๆอย่างเงี้ย แล้วก็ทำไปขายนะคะต้องถือว่าแบบ มีความอุตสาหะมากนะคะ เพราะว่า กว่าจะได้แต่ละแผ่นนะคะ ก็ใช้เวลาเหมือนกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาตากนะมะม่วงรอบนี้นะคะ ที่เรากวนนะคะ ก็จะมีมะม่วงกะล่อนนะมะม่วงน้ำดอกไม้อีก2กิโลนะคะ ที่เราเอามากวนรวมกัน เพราะว่ามะม่วงกะล่อนอย่างเดียวเนี่ยนะคะสีเขาจะคล้ำนะคะ สีจะไม่ค่อยสวย แต่ใส่มะม่วงน้ำดอกไม้เข้าไปเนี่ยจะทำให้เกิดสีสวยขึ้นมานะคะ สีออกจะเหลืองๆจะสวยนะคะ แล้วเราก็ มาดูกันค่ะ ธนภรจะทำแผ่นใหญ่ แผ่นใหญ่จะใช้ฮูลาฮูป เป็นตัวกำหนดวงนะคะ ก็จะเรียกว่ามะม่วงกวนฮูลาฮูปก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าตอนนี้นะคะเราก็ กำลังตากมะม่วงนะคะ เราจะทำแผ่นใหญ่เท่า ฮูลาฮูปนะคะ วันนี้จะทำได้2แผ่นนะคะ อันนี้คือแผ่นแรกนะคะ เดี๋ยวจะมีอีกแผ่นหนึ่งนะคะ เราจะเตรียมตาก เราใช้แผ่นพลาสติกนะคะ อันนี้จะเป็นขนาดหนาขนาดกลางนะคะ หนาขนาดกลางที่เขาขายอยู่เมตรละ45 บาท อันนี้คือ1เมตรนะคะ เราก็จะใช้ฮูลาฮูปเนี่ยนะคะ เป็นตัวพิมพ์ แต่ว่าเราจะไม่ทำให้ถูกฮูลาฮูปนะคะ เพียงแต่ต้องการความกลมจากเขานะคะ เราก็จะมา หยอดกันเลยค่ะ
แผ่นนี้อาจจะได้ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะเพราะว่ามะม่วงเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ
ใช้ตะหลิวเกลี่ยนะคะ ให้บางๆนะคะ
แผ่นนี้จะเหลือไม่เยอะแล้วก็จะค่อยๆทำนะคะน่าจะไม่ถึงขอบนะคะ
ในการกวนมะม่วงนะคะ เราก็ตั้งแต่ปอกมะม่วงนะคะ ปอกเสร็จแล้วเราก็จะเอาเนื้อเนี่ยไปบดนะคะ เอาไปบด เพราะว่าต้องการความละเอียดนะคะ เนื้อมะม่วงก็จะเนียนนะคะ พอบดเสร็จแล้วก็เอามากวน ในการกวนนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่า มะม่วงมีความหวานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ การกวนนะคะ ที่สำคัญอย่างหนึ่ง เราสามารถกวนได้ทั้งที่แก๊ส เตาแก๊ส หรือว่าเตาถ่านนะคะ ถ้าเตาถ่านก็จะแบบ แล้วคนจะนิยมกวนเตาถ่านก็บอกว่ามันอร่อยนะคะ แต่ ที่ต้องระวังนะคะก็คือต้องใช้ไม้พายด้ามยาวๆนะคะเพราะว่า มะม่วงกวนเวลาที่เดือดเนี่ยเขาจะเดือดแบบระเบิดนะคะแบบระเบิดนะคะคุณธนภรยังได้แผลนะคะขนาดว่าระวังมากนะคะ ระวังมากยังได้แผลเลยนะคะคือเขากระเด็นมาโดนก็จะพองแบบนี้ นะคะเพราะนั้นก็คือข้อแนะนำก็คือไม้พายยาวๆนะคะแล้วกวน การกวนใครที่ชอบ เหนียวหน่อยนะคะก็จะกวนนานหน่อยให้แห้งประมาณเกือบครึ่งนะคะสมมติว่าเรามี1หม้อก็กวนไปเหลือเกือบครึ่งหม้อนะคะประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดใครที่ชอบสีใสๆนะคะก็จะกวนแค่ อาจจะยุบไปประมาณสักเสร็จยุบไปเศษ1/4นะคะเหลือเศษ3/4ยังเหลวๆอยู่ก็จะสามารถเทได้นะคะบางคนเขาจะใช้วิธีการที่เอาเทแล้วก็กลิ้งกระด้งนะคะ ให้น้ำมันไหลนะคะให้น้ำมันไหลแบบนั้นจะใสสวยแต่ว่าจะไม่เหนียวนะคะแต่คุณธนภรจะกวนแบบที่เหนียวนะเพราะจะชอบทานแบบเหนียวหน่อยนะคะเพราะว่าถ้าไม่เหนียวแล้วมันเคี้ยวแล้วมันแบบ มันไม่รู้ว่าไม่ได้ฟินนะคะ โอเคค่ะอันนี้คือข้อแนะเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ ตอนนี้นะคะเราตากเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มารอดูกันนะคะว่าเราจะตากกี่แดดนะคะ อาจจะแดดหนึ่งได้คำว่าแดดหนึ่งก็คือต้องตากตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนะคะ1แดดนะคะ ถ้าเขาแห้งแล้วก็คือก็โอเคใช้ได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าอาจจะแบบ อาจจะคลึ้มนะคะอาจจะมี บ่ายๆคลึ้มอะไรแบบนี้นะคะอาจจะต้องตากเป็น2แดดนะคะ มะม่วงไซส์ฮูลาฮูป แห้งแล้วค่ะ
เราใช้เวลากี่วันคะเนี่ย
อันนี้ใช้2แดดค่ะ แดดละแป๊บเดียวไม่นานนะคะแดดประมาณ2ชั่วโมง3ชั่วโมงนะคะเปรียบเทียบกับอันเล็กค่ะ ฮูลาฮูปกับอันเล็กใช้ขวดน้ำนะคะ ความต่างนะก็คือถ้าเป็นอันเล็กแบบนี้นะคะถ้าทำเป็นของฝากจะดีนะคะหรือทำขายก็จะได้ราคาเพราะว่าดูแล้วประณีตนะคะแต่ข้อเสียคือเวลากว่าจะได้แต่ละแผ่นคือนานใช้เวลานานมาก นะคะขนาดนี้ประมาณ2ชั่วโมงนะคะกว่าจะทำเสร็จ กว่าจะตากเสร็จเพราะฉะนั้นการใช้อันใหญ่เลยนะคะเอาฮูลาฮูปเลยนะคะใหญ่สุดอย่างนี้ ก็แป๊บเดียวนะคะ เสร็จในการตาก สำหรับอันใหญ่นะคะข้อดีคือ ประหยัดเวลาในการเตรียมตัวตาก อันนี้นะคะก็จะเป็นการแกะนะคะ อันนี้แห้ง อันเล็กก็จะแห้งเร็วกว่าอันใหญ่นะคะ ถ้าเทตรงขอบบางแกะจะยากนะคะต้องให้ตรงขอบให้เขาหนาหน่อยนึงนะคะ จะได้ไม่ขาดนะคะ ชิมเลยค่ะ เหนียวดีมากเลยค่ะ เพราะว่ากวนนานนะคะ รสชาติสองอันนี้จะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้จะแห้งมากนะคะ อันนี้จะแห้งมาก พอแห้งมากแล้วเขาก็จะเหนียวขึ้นนะคะ ถ้าแห้งมากจะเหนียวขึ้น ตอนนี้นะคะเราก็จะเตรียมแผ่นใหญ่นะคะ It's very big. อันนี้เราทำหนาหน่อยนะคะ ก็จะแกะง่ายนะคะ แล้วขอบก็ ทำขอบให้เขาหนานะคะ สังเกตดูนะคะว่าขอบจะหนา นะคะ
เนี่ยตรงนี้บางนิดนึงก็จะ
นี่ค่ะ แผ่นใหญ่แบบนี้นะคะ ก็ดีสำหรับทานในครอบครัวนะคะ เวลาที่เรากินไม่หมด <laughs> นะคะ กินไม่หมดเราก็จะเก็บไว้ได้นะคะ เก็บได้ถ้าอยากจะให้อยู่ได้นานๆนะคะ เก็บได้เป็นปีนะคะ เอาไว้ในตู้เย็นนะคะ อาจจะม้วนเก็บหรือจะหั่นก็แล้วแต่นะ แล้วแต่ที่ชอบนะคะ แต่คุณธรรมก็จะม้วนไปก่อนนะคะ ม้วน นะ แล้วก็ใส่ขวด อันนี้แต่ขวดเนี่ยขวดเล็กไปนะคะ ก็จะม้วน ไปแบบนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ See you next video. Thank you for watching and subscribe.